สวัสดีจ้า เพิ่งเลิกงาน ตอนนี้ลูกสาวก็อยู่โดม อุ๋งอิ๋งก็อยู่โดมสาวน้อย น้องโจซ้อนุชก็เคลื่อนไหวถึงลูกสาว เออ รูปอุ๋งอิ๋ง รูปอุ๋งอิ๋งตอนนะรูปอิ๋งตอนตอนตอนซอนุช แม่นุชเขาก็โพสต์รูปลูกอุ๋งอิ๋ง เออ ตอนถักเปียทำผมอ่า อาหมวยอ่ะ อืม แล้วก็น้อง ลำแพน เออ หน้าเหมือนกันเดะเลยเนาะ อืม อุ๋งอิ๋งกับลำแพนเนี่ยหน้าตอนเด็กๆหน้าเหมือนกันเดะเลย ตอนตอนโตนะอุ๋งอิ๋งตอนโตแล้วก็ลำแพนตอน ไม่ใช่ลำเพลินลำแพนลำแพนตอนเด็ก ที่ที่แม่นุชเขาโพสต์อ่ะ ที่ซอนุชเขาโพสต์อ่ะ อืม หน้าตาคล้ายกันเหมือนกัน นี่ สุดยอดมากเลย อืม แล้วก็พ่อโจ น้องโจ อู้ ตอนที่เอ่อตอนเอ่อ วันที่สามสิบที่ผ่านมา เดือนที่แล้วเดือนที่เดือนที่แล้วที่ผ่านมา ก็มีคลิป เอ่อ มีน้องอุ้มอิ่มเขาไปถ่ายแล้วก็ถ่ายแล้วก็น้องคลิปอุ้มน้องอุ้มอิ่มเขาถ่ายได้อ่ะ คลิปตอนที่ลูกสาวมาแล้วไปไปบอกพ่อโจว่า อีหลาอีหลาหิวข้าว อีหลาหิวเข่านั่นน่ะ อืม โอ้ย พ่อโจเขาก็ รีบพาลูกสาวไปนั่งที่โต๊ะ ตักกับตักของตักข้าวให้กิน เออ ตักกลับให้กิน ตักข้าวให้กิน เป็นภาพที่อบอุ่นเนาะ เป็นอะไรที่อบอุ่นอะ สามสี่พี่น้องอะ ลำเพลินลำแพนยูทูบอุ๋งอิ๋ง พ่อลูกคู่บุญคู่บารมี แม่ลูกคู่บุญคู่บารมี แม่หน่อยไม่ได้ไปเนาะแม่หน่อยไม่ได้ไป เอ่อที่โดมแม่หน่อยน่าอยู่ที่บ้าน เอ่อทำอะไร ทำอะไรร้านอุ๋งอิ๋งอืมตอนเปิดวง เดือนนี้ ยุ่งอะนะมันมีทั้งงานกฐินด้วย งานกฐินพ่อเอกด้วย งานเอ่อ บอกบุญกฐินพ่อเอกและงานเอ่อ ลูกสาวจะเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อลังการงานสร้าง ทุกคน ชุดลูกสาวก็แต่ละชุดแต่ละชุดก็ เลิศสแมนแตนอือหือเลิศจ้ะ แต่ละชุดแต่ละชุด ปีนี้ก็อลังการงานสร้างกว่าปีที่ปีที่ผ่านมาน่ะ อืม ถึงจะเป็นถึงจะการบ้านการเมืองถึงจะ เอ่อ ชายแดน ยังเฝ้าระวังอยู่ก็ตาม แต่สาวน้อยเพชรแพงก็ดังตลอดกะดังกระฉูดอือฮะฉุดไม่อยู่ ยิ่งภาพยนตร์คายอ้อ คนเต็มโรงทุกโรง เต็มโรงกันทุกเต็มโรงทุกภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์ ไม่ว่าเหนือใต้อีสานตก อืม แล้วกำลังจะมีภาคสองต่อด้วย <laughs> ปีหน้า ว่าไงกันจ๊ะ <laughs> ว่าไงกันล่ะ ทีนี้ ไอ้พวกขี้อิจฉาตาร้อน <laughs> ดิ้น ดิ้นกันจ้าละวันล่ะว่าน้องโจเขาจะขึ้น เขาจะทำภาคสองต่อ ตอนแรกมันก็คิดว่าทำภาคเดียวก็จอด <laughs> ไม่ได้กำไร <laughs> ที่ไหนได้ กำไรตั้งเป็นร้อยล้านอะ <laughs> กำไรอะ <laughs> สร้างแค่ยี่สิบห้าล้านนะ <laughs> นี่ทะลุแล้วละจ้ะร้อยล้าน เออ แล้วเป็นหนังที่ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ด้วย เป็นหนังที่ดัง และเป็นหนังที่มีกระแส ติดกระแสเอ่อติดกระแส อืม อยู่ในเทรนด์อันดับหนึ่ง อืมคายอ้อ อืม ใครจะไปดูภาคสองก็ต้องดูภาคหนึ่งก่อนนะจ๊ะ อืม เข้าไปดูหลาย ๆ รอบ โอ้โห พี่รันอยู่ต่างประเทศไม่ได้ดูอ่ะ กูกลับไปเมืองไทยเนี่ย อีกเดือนสองเดือนจะกลับไหมเนี่ย จะได้ดูหรือเปล่าวะ กูว่าออกโรงแล้วมั้ง โอ้ยเหนื่อยใจ อืม ตอนนี้ก็เดิน เออ ชิวๆ อืม ลมแรงบรรยากาศสุดยอดมาก เนี่ย ท้องฟ้าดูดาว โอ้โห พระจันทร์ สวยมาก อืม สวยเปล่า อืม น่าจะสวยนะ พระจันทร์เนี่ย อืม บ้านเราก็ไม่ เออ พี่รันก็ไม่รู้บ้านเราเป็น เอ่อ เป็นอะเป็นแบบไหน อุ้ยทำไมมันมืดตึ๊บตือวะ เออ มันไกลไง น่าจะ อุ้ย น่าจะไกลนั่นเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอืมโห ภาคหนึ่งก็ปัง ภาคสองก็ขอให้ปังๆ เออคายอ้อ ทะลุร้อยล้านกำไร ก็กำไรร้อยล้านอ่ะ อืมสก็สองสามร้อยล้านอ่ะ เพราะมันมันยังต้องเป็น มันยังต้องมีระบบการฉายอีกอีก อีกหลายระบบนะ อืม ไม่ใช่เข้าโรงอย่างเดียว แต่ซีดีคงไม่ทำคงไม่เป็นหรอก อืม น่าจะเป็นหนังกลางแปลง อืม สาวน้อย เออ ควบคู่ไปกับ วงหมอลำ ฉายครบเล่นไปด้วยฉายไปด้วย เออ สุดยอดอลังการงานสร้างอ่ะ เอาอะไรอะไรติดวะเนี่ยหัวหัวไม่มือหรือหัวไม่ตีนวะอืม อืม ไม่ใช่บ้านเรา ยังยังไม่ถึงบ้าน อืม ตอนนี้ก็จูงจักรยานอยู่ จูงจักรยานไปด้วย แล้วลูกสาวอยู่ที่โดมสาวน้อยนะคะสามสี่วันเนี่ย ไปฝึก ฝึกซ้อมหนัก อืม ไปฟ้อม เออ ไปซ้อมหนัก แล้วก็ฝึกซ้อมอย่างหนักอ่ะ อันนี้ไม่น่ากลัวนะ เพราะมันอยู่ในเขตโตเกียว อืม ที่มืดๆแบบเนี้ย ไม่ต้องชิมป้ายไม่ต้องห่วงพี่รัน เออคำว่าชิมป้ายไม่ต้องชิมป้ายชิมป้ายชิไนเดหมายถึงว่าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ภาษาญี่ปุ่น ชิมป้ายชิไนเดอืม ติด อ่ะ ติดไฟแดง อืม โอเค ไฟเขียวละ เดินต่อ อืม แล้วก็ส่งส่งส่งกำลังใจให้อุ๋งอิง ศูนย์หน้าสาวน้อยธิดาพันล้านธิดาแห่งโชคลาภ ให้ลูกสาวปังๆ ให้ลูกสาว เออซ้อม ซ้อม แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง ทานข้าวเยอะๆนะจ๊ะ ดูหุ่นดูแลหุ่นด้วย เออ เห็นเขาเห็นเขาไปที่ เห็นไปที่เอ่อสาวน้อยไปโดมวันนี้เห็น เอ่อ ทุกคนทักบอกว่าผอมลง เขาบอกว่าลูกสาวผอมลง เออ บอกอุ๋งอิงผอมลง อืม ลูกสาวผอม อืม แล้วก็ป๋าอำนาจ <laughs> เมียป๋าอำนาจเขาก็ทำคอนเทนต์ อืม เดี๋ยวเขาจะทำคอนเทนต์กับน้องกรรชัย ก็ไปดูคลิปอยู่ อืม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกดติดตาม ป้าลำพันธ์อะไรนั่นน่ะ อืม นะ ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกไลค์ทุกแชร์ ก็ส่งกำลังใจให้ลูกสาว ตอนนี้ลูกสาวอยู่ที่โดมนะคะ เออ ฝึกซ้อม ฝึกเต้น ฝึกรำ เดี๋ยวไงเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ฝากดูคลิปด้วย เพื่อช่องเปิดการมองเห็นจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย ธิดาแห่งโชคลาภ